อบ อาจารย์อ๊อดวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะเอาตำแหน่งให้ครบบ้าง รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์อ๊อดเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษา ไปยื่นที่กระทรวงอวนะคะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมคือจะยื่นให้ท่านรัฐมนตรีล่ะแต่เป็นคุณวันนีนนท์สิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงอวมารับหนังสือแทน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนั่นแหละ แต่ว่าท่าน
ประเด็นที่ต้องเอ่ยให้ครบถ้วนเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์อ๊อดบอกผมเนี่ยนะอาจารย์อ๊อดเนี่ยนะเป็นรอสออะ
อืม
รอสอคือรอเรือสอสลาจุด รองศาสตราจารย์ ท่านผู้ชมคือมันยากมากอาจารย์อ๊อดบอกกว่าจะได้ผมเนี่ยโหกว่าจะมาถึงทำรอสอได้นี่ คือน้ำตาร่วงเลยอะ
ภาษาชาวบ้านอีกหนึ่งคำก็แก่หัวงอกแล้วอะกว่าจะได้มาถึงตรงเนี้ย
บอกมันมันไม่ได้ง่ายจริงๆ แล้วเอ้ยอยู่ดีศาสตราจารย์มาเลยมายังไง ฉะนั้นก็เลยมายื่นตรวจสอบค่ะ ว่าการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์นำหน้าชื่อแบบนี้เพื่อเข้ารับการเลือกในตำแหน่งสวโดยใช้วุฒิจาก California University FCE ทำให้สังคมสับสนว่าตำแหน่งนี้ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายไหม แล้วก็บอกค่ะว่า อาจารย์อ๊อดเนี่ยย้ำมาตลอดนะคะในการให้สัมภาษณ์หรือว่าโพสต์ใน Facebook ตัวเองว่าสถาบันนี้มันไม่ใช่สถาบันอุดมศึกษา มันเป็นบริษัทประเมินเครดิต เป็นบริษัทเทียบวุฒิ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าเมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีกลุ่มคนออกมาแถลงข่าวแทนหมอเกต แล้วกล่าวอ้างว่ากพ.หรือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน รับรองสถานะสถาบันแห่งนี้ยิ่งทำให้สังคมเข้าใจผิดตำแหน่งศาสตราจารย์มันไม่ได้มาง่ายๆ ก็เลยอยากให้อวช่วยตรวจสอบ
มีการใช้เอกสารสำคัญ มีการใช้ยศตำแหน่งสำคัญกับเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอให้แต่ละหน่วยงานออกมา ซึ่งอวก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้อาจารย์เลยมาที่นี่ก่อนนะครับตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับที่ได้มาก็คือการจะใช้ในราชราชอาณาจักรไทยได้เนี่ยจะต้องมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแล้วก็ประกาศในราชกิจจาเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำไปใช้ ในหน่วยงานราชการตัวนี้ก็ต้องมีการรับผิดชอบด้วย มันไม่ได้ได้กันง่ายๆ แล้วนี่ใครก็ไม่รู้มาศาสตราจารย์แล้วก็ไปแถลงข่าวหัวเราะล่ากันจนว่าเห็นแล้วอเนจอนาถคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องปล่อยผ่านนะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับทุกคนในส่วนของการขู่ ฟ้องร้องดำเนินคดีปิดปากของทนาย ตอนนี้เราก็มองอยู่นะฮะแล้วก็คาดว่าภายในอาทิตย์นี้แหละอาจารย์ก็คงไปยื่นเป็นคดีมารยาททนายนะครับในเรื่องของการยุยงส่งเสริม ให้ลูกความให้ตัวความให้ทุกคนเป็นเป็นคดีกันนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ขัดต่อมารยาททนายอย่างรุนแรง ก็อยากจะให้ดูว่า สี่พยางค์ที่อยากจะฝาก นะฮะ จริยธรรมนะฮะ อย่างน้อยก็ทุกอย่างที่ไปแถลงไปพูด มันเป็น digital footprint ที่จะ ถึงลูกถึงหลานนะครับ ไม่แน่ในอนาคตลืมเรื่องนี้ไปนะฮะ ลูกหลานก็ไม่ต้องเรียนแล้วรอเทียบเอาอย่างเดียว
คืออาจารย์อ๊อดเนี่ยบอกว่านอกจากจะตรวจสอบกรณีของหมอเกตแล้วนะคะที่นอกจากยื่นอววันนี้เดี๋ยวจะไปดำเนินการยื่นอีกหลายหน่วยงาน แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะจะยื่นมัญญาทนายความด้วยกล่าวอ้างว่าทนายความคนนี้ยุยงให้หลายฝ่ายขัดแย้งกันขัดมัญญาทนายความและฝากสี่คำถึงทนายคนนี้ค่ะจริยธรรม อืม
อืม
อ่ะส่วนท่านที่ยืนข้างๆอาจารย์อ๊อดบอกพามาเลยเพราะคนนี้เป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยมากๆใช้เวลาเจ็ดปีในการทำศาสตราจารย์ก็คือศาสตราจารย์ดรศิวัฒน์พงษ์เพียจันทร์จากนิด้าค่ะบอกว่าอาจารย์อ๊อดเนี่ยพูดว่าเคสเนี้ยใช้เวลาเร็วที่สุดแล้วอะเร็วที่สุดแล้วคือเจ็ดปีโดยขั้นตอนปกติน่าจะสิบห้าปีค่ะกว่าจะทำสอหรือว่าทำศาสตราจารย์ได้และอาจารย์ศิวัฒน์ก็ยังบอกด้วยว่ากรณีของสวท่านเนี้ยมันบั่นทอนขวัญกำลังใจของอาจารย์ที่อยู่ในระบบมหาวิทยาลัยไทยมากๆเพราะแต่ละคนกว่าจะได้มามันมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้เจอแบบนี้คือทุกคนก็เสียกำลังใจ ด้านผู้ช่วยปลัดอวที่รับหนังสือค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้ตามที่มายื่นแต่ขอตรวจสอบก่อนหลักการมีอยู่ว่าถ้าได้วุฒิมาถูกต้องก็เป็นสิทธิ์ที่จะใช้วุฒิจากสถาบันต่างประเทศได้และแต่ละประเทศเขาก็ให้ตำแหน่งทางวิชาการแตกต่างกันไปแต่ถ้าถามถึง California University ทางอวยังไม่เคยรับรองการเทียบคุณวุฒิของสถาบันนี้อันนี้เป็นจุดยืนของอวที่ออกมาตั้งแต่แรกๆนะคะว่าอวยังไม่เคยรับรองการเทียบวุฒิของสถาบันนี้ ส่วนคุณสนธิยาสวัสดีค่ะวันนี้ไปที่สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยไปยื่นอีกก่อนหน้านี้คุณสนธิยานี่คนแรกเลยนะไปยื่นกกต
อืม
เพราะมันผิดกฎหมายเลือกสวหรือไม่ แล้ววันนี้ไปสถานทูตอเมริกาต้องการให้ท่านทูตตรวจสอบ California University ว่าได้รับการอนุญาตหรือรับรองโดยรัฐบาลกลางของสหรัฐหรือเปล่าและถามถึงสถานะของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะว่ารัฐบาลกลางสหรัฐและรัฐแคลิฟอร์เนียรับรองการจัดตั้งหรือเปล่าแต่วืดนะคะวันนี้ไปวืดเพราะว่าไปถึงยื่นไม่ได้คือทางสถานทูตก็แจ้งว่าไม่สามารถรับได้โดยขั้นตอนเนี่ยขอให้คุณสนธิยาไปยื่นที่กระทรวงการต่างประเทศแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็รับเรื่องเอาไว้เฉยๆ